สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของดวงโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Seven of Cups เกิดขึ้น ไพ่ The Magician แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Pentacles Judgment Six of Cups ไพ่ห้าเหรียญ Queen of Cups Page of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Death อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายนะครับ Six of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ตัวตนของตัวคุณเองเนี่ยได้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยเพราะเป็นไพ่ The Magician นะครับ Magician เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะมีการแบบคิดทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่จะทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจจะดูมีพลังงานมี energy มีในเรื่องของการที่อยากจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เพื่อให้เกิดการ transformation ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นการเปลี่ยนผ่านนะครับที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้เรามีความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เรากำลังมีปัญหาหรือสิ่งที่เราต้องการที่จะปรับและแก้ไขมันนะมันกำลังจะมีทางที่ทำให้เรานั้นไปสู่ความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้ได้ไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากกับไพ่ของการมีเชาวน์ปัญญามีความคิดที่พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์และสามารถที่จะ ทำให้สิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ กลับมาแก้ไขแล้วก็มีความรู้สึกที่มีความปลดปล่อยตัวเองได้แล้วก็ปลดล็อกตัวเองได้ดีขึ้นนะครับมีไพ่ Judgment มาด้วยช่วงนี้บอกเลยว่าชาวสิงห์อาจจะกำลังมีโอกาสของการปล่อยวางนะครับหรือมีการเปลี่ยนผ่านบางสิ่งเพื่อไปสู่ความสำเร็จได้แต่มันก็ต้องให้เวลาแล้วก็ต้องปล่อยวางความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ Six of Swords เกิดขึ้นคือการปล่อยวางไพ่ Death คือการหลุดพ้นการจบสิ้นเพื่อเราจะได้เริ่มต้นกับอะไรดีๆอีกครั้งหนึ่งแล้วพลังงานของไพ่ขึ้นมาเป็น The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของการปรับและการเปลี่ยนแปลง ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาจะเข้ากับบุคคลอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับจะรู้จัก เข้าวิธีเข้ากับคนอื่นได้ปรับ เปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่ายขึ้น ถึงแม้คุณจะมีการสิ้นสุดการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับไพ่ Judgment คือการหลุดพ้น เราจะมีการเปิดใจยอมรับกับสิ่งต่างๆที่ดีขึ้น ทำให้เราเปลี่ยนผ่านไปในทิศทางที่ดี และสามารถที่จะหล่อหลอมตัวเองเนี่ยปรับตัวเองได้ดีขึ้นนะครับทำให้สิ่งต่างๆนั้นลงเอยลงตัวนะครับที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นเนาะ คือพลังงานของไพ่บอกว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย อะไรที่มันดูมีปัญหาอะไรที่ดูดูมีความรู้สึกที่ยังแก้ไม่ได้ปลงไม่ตกเนี่ยนะให้ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคุณยังสามารถจบ หลายสิ่งหลายอย่างลงไปได้นะจากไพ่ Death Death เนี่ยหมายถึงการจบสิ้นนะครับข้อดีนะแล้วก็ปล่อยวาง Six of Swords คือการปล่อยวางนะแล้วก็มีพลังงานของการหลุดพ้นจากไพ่ The Judgment ด้วย Judgment คือการหลุดพ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันที่ทำให้เกิด อะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะในช่วงของเดือนนี้นะครับสำหรับชาวสิงห์ยังได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมดีนะครับจากราชินีถือถ้วยนะแปลว่าคุณยังมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์ในเรื่องของเสน่ห์เมตตาที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะเพศหญิงหรือเป็นเจ้านายก็ได้นะครับที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกับตัวคุณนะยังคอยแนะนำคอยผลักดันให้กับตัวคุณหวังดีกับตัวคุณที่จะทำให้ตัวคุณนั้น แก้ไขปัญหาหรือว่าอาจจะแบบทำให้เรานั้นมีการสนับสนุนนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่จะเหนื่อยในเรื่องของบุตรบริวารสักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมีเด็กถือดาบมาเด็กถือดาบแปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องสู้รบปรบมือนะครับกับลูกน้องบริวารนิดนึง คือบริวารอาจจะต่อต้านบ้างหรือหัวแข็งบ้างนิดหน่อยนะครับหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นแบบเรื่องของอ่าบริวารหัวแข็งก็ได้แต่มันอาจจะเป็นแบบบริวารอาจจะเข้าๆออกๆนะครับหมายถึงว่าอยู่ไม่ทนไม่นานอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาจัดการต้องบริหารต้องมามีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอะไรแบบเนี้ยก็ได้หรืออาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับบริวารเพราะบริวารอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไปแล้วทำให้ชาวสิงห์ต้องช่วยเหลือต้องแก้ไขแบบนี้ดาวอลิเนี่ยนะครับโคจรมาเล็งกับลัคนาแปลว่าตัวคุณเนี่ยกำลังจะต้องอ่าเข้าไปแก้ไขปัญหากับคนตรงข้ามมากขึ้นนั่นก็อาจจะเป็นเด็กถือดาบก็ได้แต่ยังดีนะเป็นแค่เด็กถือดาบมันไม่ได้เป็นอะไรที่ต่อกรยากเลยมันเป็นอะไรที่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นสามารถที่จะจัดการหรือแก้ไขได้จากไพ่ The Magician ด้วยหลุดพ้นได้จากไพ่ The Judgment ด้วยดังนั้นแค่คุณปรับมุมมองปรับ mindset ทิ้งพลังงานนะครับที่มันเป็น toxic ออกไปแล้วเริ่มต้นสิ่งดีๆและคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะครับความรู้สึกดีๆอีกครั้งหนึ่งความหวังใหม่สิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้น Seven of Cups เกิดขึ้นคุณอาจจะมี inspiration มีความหวังใหม่มีแรงบันดาลใจแต่มันก็แอบ มีความคิดวิตกกังวลอยู่เล็กๆนะครับความหลากหลายในเรื่องของอารมณ์นะโดยที่เราอาจจะไม่สามารถ control ได้ sensitive ง่ายช่วงนี้ทั้งที่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะไม่เคยเป็นคนคือคือตัวตนของคุณนะเป็นคนชัดเจนมั่นคงแน่วแน่ไม่เป็นคน sensitive แต่ช่วงนี้คุณอาจจะมีความเป็น sensitive ได้บ้างนะครับ Seven of Cups เนาะ คนเรามันไม่มีทางที่มันจะไม่มีหรอกคนที่เข้มแข็งมันก็ต้องมีจุดอ่อนนะครับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยนะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรโดดเด่นมากนะครับเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะอยู่ในราศีเมษเนี่ยทำให้ตัวคุณนั้นมีพลังงานที่แกร่งกล้ามากๆเลยอยู่ในเรือนสุภะด้วยสุภะแปลว่าความสำเร็จสุวะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเติบโตพัฒนาโดดเด่นมากๆเลยนะครับทำให้มีพลังงาน energy ในสิ่งเหล่านี้ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็กำลังจะเลื่อนเข้าไปสู่ในภพเรือนอ่า สิบก็คือกัมมะนะครับกัมมะก็แปลว่าบุญกรรมแปลว่าการงานนะครับแปลว่าคุณกำลังจะต้องเข้าไปจัดการบริหารนะครับในเรื่องของการงานให้มันดีขึ้นมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับมีการ transformation นะในทิศทางที่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรเพราะดาวมฤตยูโคจร ไปอยู่ในเรือนกัมมะก่อนแล้วนะครับเข้าไปล่วงหน้าตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับในปีที่แล้วตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเข้ามาทับปุ๊บมันคือการปรับและการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับอาจจะเป็นการปรับผู้บริหารนะครับมีการปรับในเรื่องของกลยุทธ์ในเรื่องขององค์กรสิ่งต่างๆนะครับสำหรับใครทำงานประจำก็จะเป็นทรงนั้นส่วนใครนะครับที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจเนาะก็อาจจะมีการดิวธุรกิจมีการปรับ ในเรื่องของโครงสร้างสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นนะครับมีการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเพราะพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่ครูวิเศษนั่นแปลว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องใช้กลยุทธ์ในการที่จะต้องปรับและเปลี่ยนแปลง The Magician มาแล้วนะยังไงก็เข้าทางคุณสำหรับชาวสิงห์นั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปต่อนะครับกับในเรื่องของอ่าสุขภาพนิดหนึ่งนะชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองมีไพ่เดทอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจนะบางคนตกใจเฮ้ยเดทแปลว่าเราจะเสียชีวิตหรอไม่ใช่นะครับแปลว่าคุณกำลังจะมีโอกาสของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นการเจ็บป่วยครั้งนี้มันอาจจะนำมาซึ่งการที่คุณอาจจะมีค่ารักษานะครับไพ่ใบนี้คือ Five of Pentacles นะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับการที่เราต้อง ดูแลสุขภาพมากหน่อยเนาะหรือบางคนอาจจะต้องเสียเงินซื้อประกันเพื่อเราจะได้แบบมี insurance ในเรื่องของประกันนะครับในเรื่องของอ่าสิ่งที่ เขาเรียกว่าเหมือนกับ cover ในเรื่องของเงินของเราได้นะครับแต่จริงๆแล้วการเงินของคุณยังได้ไพ่ใบนี้อยู่ก็คือ Seven of Pentacle คือการเงินยังถือว่าไปได้ในระดับปานกลางนะครับหรือค่อนข้างดีนิดนึงเลยแหละนะครับกำลังออกดอกออกผลดีแปลว่าการเงินของคุณจริงๆแล้วยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่ใบนี้นะครับห้าเหรียญเนี่ยคือมันแปลว่าเราอาจจะหมดเงินไปกับการที่ต้องมาดูแลในเรื่องของสุขภาพหรือว่ามาดูแลในเรื่องของการเติมสภาพคล่องเรื่องของการทำ part ธุรกิจสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปสำหรับไพ่ห้าเหรียญเพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญมาแปลว่าการเงินของคุณยังถือว่าดีอยู่แต่คุณต้อง balance สมดุลในเรื่องของภาวะการเงินเด็กถือเหรียญเป็นอิทธิพลใต้สำรับแปลว่าตัวคุณเองต้องบริหารจัดการเรื่องการเงิน money management ด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องเห็นคุณค่าของการเงินนะเพราะว่าไพ่เนี่ยเตือนขึ้นมาว่าคุณจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับส่วนในเรื่องของรายได้ไม่ได้หวือหวาแต่อย่างน้อยก็ยังถือว่าหมุนเงินได้สภาพคล่องนะครับดีนะแล้วก็ยังถือว่ามีการเงินเจ็ดเต็มสิบนะครับก็แปลว่าการเงินยังถือว่าไปในทิศทางที่โอเคแล้วก็ยังถือว่ามีการเติบโตการพัฒนานะครับที่โอเคในระดับที่ เงิน ไม่ตึงมือนั่นเองนะครับแต่มันจะไปมี รายจ่ายในเรื่องของการที่เราต้องซื้อของมาดูแลรักษาตัวเองหรือว่าอาจจะต้องไปซื้อ insurance นะครับในเรื่องของประกันหรือว่าในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ของที่มันอาจจะชำรุดเสียหายอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะยังถือว่าไปในทิศทางที่โอเคอยู่นะครับไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราแค่ ทำ money management หรือรายรับรายจ่ายนะครับที่อาจจะช่วยป้องกันในเรื่องของสภาวะการเงินที่ขาดแคลนหรือว่าตึงมือได้ในบางครั้งเท่านั้นเองนะครับแต่โดยภาพรวมยังถือว่าการเงินนั้นไปในทิศทางที่โอเคมากๆอยู่พอสมควรและก็ยังพอที่จะมีเงินเก็บได้ด้วยซ้ำแต่การเงินที่เก็บอาจจะดูแบบเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้มากนะครับในช่วงเดือนนี้เพราะว่าการเงินยังไม่หวือหวาแต่อย่างน้อยก็ยังพอที่จะมีเงินเก็บได้บ้างถ้าเรา จัดการและบริหารเรื่องการเงินเป็นเราก็จะทำให้การเงินยังถือว่าโอเคไปได้นะครับแล้วสิ่งที่เรามีปัญหาต่างๆก็จะ move on ไปในทิศทางที่ดีในช่วงนี้คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลรอบข้างค่อนข้างดีมากๆเลยไพ่ใบนี้คือ Six of Cups นะครับคุณจะได้รับผลประโยชน์ได้รับถ้าสมมติคุณมี partner มีหุ้นส่วนคุณก็อาจจะได้รับผลประโยชน์ได้รับสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นนะส่วนคนที่ทำงานประจำก็แปลว่าคุณก็จะได้รับโอกาสสิ่งดีๆบางคนเป็นนายหน้าก็จะดิวได้สำเร็จอะไรประมาณนี้เช่นกันนะครับยังถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่เราจะต้องปล่อยวางและเราจะได้เปลี่ยนผ่านทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนกัมมะเนี่ยถึงลัคนาของคุณนะครับในเรือนเขาเรียกว่าเรือนเกณฑ์ลัคนาแล้วแปลว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภกับความสำเร็จที่รออยู่แบบนี้เป็นไปได้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ